นะคะ กลับบ้านเรารักรออยู่ สุขอ้อมใจของบ้านป่า โอ้โห ถนนลื่น ไปทางไหนดีวะเนี่ย ทางไหนก็แบบว่า เป็นน้ำแข็งหมด เป็นหวัดนะคะวันนี้ทุกคน เพราะว่าอากาศมันพอมันอุ่นแล้วเสร็จปุ๊บมันก็อากาศมันลบ อากาศเย็น หวัดลงเลยนะคะ วันนี้ก็ให้ดูหน้ายายฉิมเนาะ ยังไม่ให้ดูถนนหรอกนะคะ เพราะว่าถนนมันก็เหมือนเดิม คือเป็นน้ำแข็งเหมือนเดิม อันนี้วันนี้อากาศติดลบ4องศานะคะ ติดลบ4องศา ก็จะเย็นๆนิดนึงเนาะ เป็นหวัดแบบ น้ำมูกไหลแบบ ไหลไม่หยุดนะคะ โชคดีว่าเป็น น้ำมูกไหลตอนที่เราจะเลิกงานพอดี ก็เลย เดินกลับบ้านไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ สวัสดี เพื่อนๆทั่วโลกนะคะ อันนี้เราก็อยากให้ดูถนนเหมือนกันนะคะ ว่าถนนมันเป็นน้ำแข็งแบบไหนนะคะ มันลื่นแบบใสแนวเลย กำลังคิดอยู่ว่าจะเดินไปทางไหนดีนะคะ เพราะว่า มัน ระยะทางการเดินกลับบ้านเนี่ยมันก็ ค่อนข้างจะไกลนิดนึง เอาเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กันเนาะ กลับหน้ากล้องนิดนึงนะคะ เขามีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้าง อุ๊ย อุ๊ย แล้วก็อุ๊ย อุ๊ย ยายฉิมเล่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ กดไปทั่วนะคะ เพราะว่าเขาจะมีลูกเล่นให้เราเยอะแยะ เอาเป็น original แล้วกันเนาะ <laughs> กลับหน้ากล้องนะคะ ดูถนนไปเลย คือ ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าอากาศเย็นเนี่ย เราต้องใส่ถุงเท้า เวลานอน เนี่ยต้องให้เท้ามันไม่เย็นนะคะ ถ้าเท้าเย็นนี่คุณจะเป็นหวัดหรือว่าเป็นไข้ง่ายมาก เพราะอากาศมันจะเป็นแบบนี้ นี่คือถนนที่เป็นน้ำแข็งนะคะ มันจะใสๆแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ ใสแบบนี้เลย ถนนเป็นน้ำแข็งเพราะว่าอากาศมันติดลบ แล้ววันนี้ก็แดดไม่ออกไม่มีแดดเหมือนเมื่อวานนะคะ ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เหมือนเดิม เพราะว่า อากาศช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ่นเดี๋ยวก็ติดลบ คำว่าอุ่นนั่นก็คือมัน ติดลบ1องศา แต่ว่าคำว่าเย็นนั่นก็คือ4องศาถึง8องศาขึ้นไปตอนกลางคืน ตอนกลางคืนจะติดลบเยอะนิดนึงนะคะ หิมะพวกนี้กลายเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นก้อนแข็งๆเลย เวลาเด็กมันมาเล่นขว้างใส่กระจกรถนี่แตกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นใสๆแบบนี้เลย เนี่ยเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลย ในช่วงที่หิมะละลาย เมื่อวานพาไปเก็บลูกสนนะคะ วันนี้ก็ เดินอีกเส้นทางหนึ่ง ทางนี้ก็จะแบบ มัน เขาเรียกว่าอะไร มันต้นไม้เยอะแล้วมันจะเป็นร่ม พอมันมีร่มเยอะในน้ำแข็งมันละลาย ไอหิมะละลายมันก็จะเป็นน้ำแข็งแล้วมันจะไม่ถนนมันจะไม่โล่งเหมือนเส้นทางเมื่อวาน ขอบคุณนะคะ4ล้านดวงใจที่เข้ามาเมื่อกี้นะคะ อันนี้ต้องค่อยๆเดินจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามันลื่นจริงๆ แล้วเวลาเดินลงเนินอะทุกคน เดินลงเนินก็จะต้องค่อยๆเดิน แล้วก็ เวลาเราเดินเรากลัวลื่นใช่ไหม เราก็จะเกร็งนิ้วเท้า เกร็งฝ่าเท้า มันก็จะ แบบว่าเป็นตะคริวอ่ะ ขอบคุณ5ล้านดวงใจนะคะ เนี่ยหิมะ ตรงสวนสาธารณะนี่ก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเขาเรียกว่าเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ เป็นลานน้ำแข็ง เพราะว่ามันจะแข็ง เหยียบเนี่ยมันไม่จมแล้วนะคะ เนี่ยปกติถ้าเป็นหิมะเนี่ยมันจะจม แต่อันนี้มันเป็นน้ำแข็งแล้วมันไม่จม ถุงเลย สูงเลยเข่าขึ้นมาอีกนะคะ อากาศมันหนาวเพราะว่ามันมีลมนะคะ มีลมผสมเข้ามาเป็นลม เขาเรียกว่า ลมเหนือ ถ้าเป็นโซนนี้เขาจะเรียกลมเหนือเนาะ เดินช้าๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันลื่น อุ้ย เอาแล้วค่อย เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องเลือกเดินไอ้ตรงที่หิมะละลายที่เป็นหินแบบนี้นะคะ มันถึงจะได้แบบว่าไม่ เขาเรียกว่าไม่ลื่นนะคะ สวัสดีนะคะ Hello เอมาสยามาฮะ Yeah, sorry if I read your name wrong. สวัสดีนะคะ พี่มิตรออนทัวร์นะคะ หรือว่าลุงมิตรของเรานั่นเองนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ หนาวค่ะ ลุงมิตรยังหนาวอยู่ แล้วก็อากาศตอนนี้มัน เป็นอากาศเย็น เจอเพื่อนพอดี เจอเพื่อนมารับลูกพอดีนะคะ ฮะ ไม่ขึ้นหรอกมิ้นเราไลฟ์สดอยู่ เออ เดี๋ยวเดินกลับ ฮัลโหล ฮัลโหล ใครนี่ สวัสดีครับ ป้านิชา ป้านิชา Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? No niin. สวัสดีครับหน่อยลูก No, moikka. Nähdään silloin. <laughs> บายบาย ไม่สนแล้วเล่นโทรศัพท์ <laughs> พอดีว่าเพื่อนเขาจะให้ขึ้นรถไปด้วยนะคะ แต่ว่าบอกว่าเดินไปไลฟ์สดไปด้วย เดี๋ยวขึ้นรถไปมันเขามีลูกเล็กอะเดี๋ยวเด็กร้องเนาะ ตรงนั้นนะเป็นโรงเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเนอร์เซอรี่ เพื่อนเขาจะเอาลูกมาฝากเลี้ยงที่นี่นะคะ เพื่อนเขาก็เลยมารับลูกก็เมื่อกี้ จอดรับเราไปด้วย เป็นเพื่อนคนไทยค่ะ อยู่ที่นี่มานานกว่าเราแล้ว มีครอบครัวแต่ว่า ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ครอบครัว พ่อของลูกเพื่อนก็อยู่ทางโซนภาคเหนือ ขับรถไปนี่น่าจะประมาณ 300-400 กิโลนะคะ จากที่เมืองที่อยู่ แต่ทีเนี้ยเพื่อนเขามีบ้านอยู่ที่นี่ เขาก็เลยมาอยู่ที่นี่บ้าง ไปอยู่ที่นู่นบ้างนะคะ ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ คนไทยที่อยู่ที่นี่น่าจะเกือบ 20 คน ทั้งคนที่เขาเอาลูกเล็กเด็กแดงมาด้วยนะคะ ก็มีครอบครัวกันหมด โอ้ย เดินยากมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นลานน้ำแข็งเด้อ ทุกคนเด้อ จะเดินพยายามเดินริมๆ แบบนี้นะคะ ถ้าไปเดินตรงลานน้ำแข็งนี่คือแอวหักเลยเด้อพี่น้องเลย เพราะว่ามันมื่นก้นขี้ดังมับแล้วเด้อ คือวันนี้เราก็แบบว่า คิดว่าทางตรงนี้มันจะละน้ำแข็งมันจะละลายแล้ว แต่มันไม่ละลาย เดินมาผิดทางก็เลยต้องเดินแบบบนน้ำแข็ง พี่สายท้ายสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ยายฉิมเวิร์นอีกแล้วนะคะ ก็คือพามาหนาวหิมะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่หิมะเริ่มละลายมันก็ถนนก็จะเป็นแบบแหว่ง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 แบบนี้เลยนะคะ ริมถนนใหญ่ก็จะเป็นดำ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  <laughs> เป็นดำดำแบบขี้หมูขี้หมา <laughs> ละลายผสมกันไป โอ้ ต้นหมอกต้นไม้เนี่ยก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอีกเดือนหน้าเนี่ยเขาก็จะแตกใบแตกยอดเขียวเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนมันตายเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ตายเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ่นว่าต้นไม้จำศีลเนาะ ใบเบยไม่มี สวัสดีตอนบ่ายของฟินแลนด์เด้ออันนี้บ่าย 3 โมงอีกตามเคยนะคะ เวลาเลิกงานของยายฉิมเด้อ เราก็เดินกลับบ้านไปด้วยกัน คุยไปด้วยเดินไปด้วย ขอบคุณทั้ง9 ล้านดวงใจนะคะ ดูจะให้ดูว่าบ้านที่เขาเป็นตึกเขาก็ทำน่ารักเนาะ ตรงนั้นนะมันเป็นตึก3 ชั้น ตรงที่นี่เขากำหนดให้แค่3 ชั้นนะ สูงกว่านี้ไม่ได้ อันนั้นเป็นบ้านเช่านะคะ บ้านเช่า ส่วนมากจะเป็นคนที่เขา อพยพมาจากประเทศอื่น เขาจะให้มาอยู่โซนรวมกัน คน รัสเซียบ้าง คน อูไครนาบ้างอะไรพวกนี้ แล้วก็พวก อะไรอะที่เขาโพกผ้าประเทศอะไรวะ เขาก็จะมาอยู่รวมกันแถวนี้ เขาจะเอาออกจากโซนชุมชนนิดนึงนะคะ เพราะโซนนี้มันจะเป็นโซนแบบ มันไม่ใช่ชุมชนใหญ่ มันก็เป็นชุมชนเล็กๆอ่ะ เขาก็จะเอาพวก ผิวดำนะมาไว้ตรงนี้ เพราะว่าพวกนี้เขาจะ เสียงดัง เสียงดังนิดนึงแล้วเขา ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาไม่ค่อยจะเกรงใจเนาะ คนพวกนี้ เวลาเราเดินมาทำงาน ถ้าเรารีบๆเนี่ยเราไม่ต้องเดินไปไหนเลยนะคะ เพราะเวลาเขาเดินกันเนี่ยเขาจะไม่หลบให้ใครเดินเลย จะเดินตีหน้ากระดานเป็น 5-6 คน เวลาเรารีบๆเราจะต้องแบบว่าตะโกนแบบว่าขอทางหน่อย เขาถึงจะหลบให้นะ ใครเอ่ยสวัสดีค่ะป้าควรคนรักเกษตรนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมเมืองฟินแลนด์นะคะ อันนี้อยู่ที่ฟินแลนด์เด้อ ที่ฟินแลนด์ ฟินแลนด์หิมะยังเยอะอยู่แล้วก็ยังหนาวเย็นอยู่นะคะ ที่ประเทศอื่นเขาอาจจะหิมะละลายแล้ว แล้วก็ ผู้คนก็น่าจะไปเก็บหงเก็บเห็ดเก็บผักเก็บอะไรแล้ว ข้ามถนนไปตรงนู้นดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ไปดูถนนฝั่งนี้บ้างว่าโอ้ยนี่ลาน้ำแข็งเลยนี่พี่น้องเอ๋ย นี่คือหิมะละลายแล้วกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ตรงนี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ ก็คือตรงนี้มันแห้ง เดินง่ายหน่อย ขอบคุณ ลุงมิตรมากเลยนะคะ เนี่ยกองหิมะพะเนินเทินทึกแบบนี้เลยนะ คือเขาจะ ขนหิมะจากถนนใหญ่ที่รถวิ่งนะคะ เอามากองไว้ตรงริมถนนจักรยานริมทางจักรยานเนาะ เพราะว่าเขาจะเคลียร์ถนนใหญ่ให้มันโล่งแล้วก็ ในเมืองเนี่ยเขาก็จะขนหิมะออกไปทิ้งให้หมดนะคะ เพราะว่าเดือนหน้านี่ถนนในเมืองน่าจะโล่งจะไม่เห็นหิมะละ แต่ตอนนี้มันขนไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะหิมะมันยังเยอะอยู่เลยเยอะมาก เขาก็ทยอยขนเนาะ เพราะว่าช่วงปลายเดือนนี้เขาจะมีงานเทศกาลเกี่ยวกับฤดูใบไม้ผลิ น้ำก็ละลายแล้วนั่นน่ะ อันนี้เป็นคลองน้ำนะทุกคน ตรงเล็กๆที่เห็นเป็นเส้นๆดำๆนะก็คือเป็นคลองน้ำนะ ก็เริ่มละลายแล้ว น้ำก็เริ่มละลายแล้ว ไม่ได้เป็นน้ำแข็งหรือว่าหิมะปกคลุมขาวโพลนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ อันนี้มันน่าจะเป็นคลองเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเป็นทะเลสาบใหญ่ๆเหมือนที่หน้าบ้านพักตากอากาศนั้นยังไม่ละลายนะคะ เพราะว่าความหนาของน้ำแข็งมันจะหนามากนะคะ รถยังวิ่งได้นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบ้าน แถวนู้นเนาะ เราชอบแบบบ้านของที่ฟินแลนด์เนาะทุกคนนะเป็นบ้านทรงจั่วแต่ว่าหลังเล็กๆกระทัดรัด2ชั้น แต่ว่าเขามี 3-4 ห้องนอนเลยนะทุกคนเขาทำดีมาก เห็นว่าบ้านเล็กๆแบบ2ชั้นแบบนี้ไม่ใช่นะคะ มันเป็นบ้าน3ชั้นนะ ทุกคน เขาจะทำแบบบ้าน ชั้นข้างล่างอ่ะชั้นแรกอ่ะเป็นห้องเก็บของไว้เก็บของเก็บอะไรนู่น อุ้ยสีสวยมากเลยบ้านหลังนั้นใหญ่ <laughs> บ้านหลังนั้นหลังใหญ่ สวย ชอบอ่ะ เขาจะทำข้างล่างชั้นล่างสุดเป็นห้องเก็บของเป็นห้องซาวน่าเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องเย็นนะเวลาที่ ช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยข้างล่างอ่ะชั้นล่างมันจะเย็นเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินเนาะ เขาก็จะเอาพวกผักเอาพวกมันฝรั่งเอาอะไรไปเก็บตรงชั้นใต้ดินเขาเรียกชั้นใต้ดิน พอชั้นที่สองนี่ก็จะเป็นแบบห้องครัวห้องรับแขกไงค่ะชั้นสามก็จะเป็นห้องนอนอะไรประมาณนี้ แทบจะทุกบ้านเลยนะ ดูเหมือนกับว่าเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่าถ้าเป็นตึกยาวๆตรงข้างหน้าตรงนั้นเป็นชั้นเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นบ้านแบบ มองดูจากข้างนอกแล้วเป็น2ชั้นนี่ไม่ใช่นะคะเป็น3ชั้น อันนี้เป็นเมือง ชนบทชานเมืองนะคะ ชนบทชานเมือง ที่เราอยู่กันเป็นเมืองเล็กๆนะคะ การ ประชากรก็ไม่เยอะ การสัญจรหรือว่าคนที่นี่เขาก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันนะ อยู่บ้านใครบ้านมัน ญาติพี่น้องก็ ไปมาหาสู่กันเฉพาะมีธุระนะคะ ถ้าไม่มีธุระเขาจะไม่ค่อยไปมาหาสู่กันนะ ถ้าใครจะไปบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยจะต้องโทรแจ้งก่อนนะว่า คุณโทรถามก่อนนะว่าคุณอยู่บ้านไหม ฉันมีธุระจะไปหานะ อยู่ๆไปนี่คือไม่ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านนี่คือคุณย่าคุณปู่เนี่ยมาได้ คุณย่าคุณปู่บางทีแกเอาของมาให้นะ เราไม่อยู่บ้านแกก็จะเอา วางไว้หน้าประตู แล้วแกก็จะเขียนโน้ตไว้ว่า เอาอะไรมาให้ แล้วก็บางทีแกก็ส่งเมสเสจมาที่โทรศัพท์ บางทีกลับบ้านมา เอาถุงอะไรอยู่หน้าบ้าน <laughs> ถุงอะไรอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยเราก็จะ ได้ของจาก ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนนะคะ เพื่อนที่นี่เวลาช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนเพื่อนเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนชอบเข้าป่า เก็บเห็ดเก็บ ผลไม้ขาย เวลาเพื่อนเขาปลูกผักปลูกอะไรมันเยอะเขาก็จะเอามาทิ้งไว้ให้เราที่หน้าบ้าน เอามาเป็นกระสอบกระสอบเลยนะ ยังกับค่อยกินกินเยอะนะค่อยกินคนเดียวแต่ว่าเพื่อนนะเขาปลูกเยอะเขาก็เอามาให้ บางคนก็ไม่เขียนโน้ตไม่เขียนอะไรไว้เราก็แบบไม่รู้จะไปขอบคุณใครอ่ะ แต่ดีนะคะ คือเราเป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่ที่แบบว่าอยู่กันไม่กี่คนหรอกเพียงแต่ว่าเวลามีอะไรก็แบ่งกันกินเนาะ แบ่งกันกิน จะมีบางคนที่เขาทำธุรกิจแบบเป็นแม่ค้าเขาก็จะทำนู่นทำนี่ขายอะไรแต่ส่วนมากโดยมาก เราจะไม่ขายกัน เราจะแบ่งกันกิน อย่างเพื่อนๆบางคนเราทำน้ำพริกปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยว่าเราทำปลาร้าเอง เราก็จะแบ่งไปให้เพื่อนเขาเกรงใจ เกรงใจเขาก็จะซื้อเราบอกว่าไม่ต้องซื้อ ถ้าเกรงใจเรา ก็คือแลกกันเป็น คุณมีน้ำปลาเอาก็เอาน้ำปลาให้ฉัน คุณมีชูรส คุณก็เอาชูรสให้ฉัน คุณมีพริก คุณก็เอาพริกให้ฉัน ไม่ต้องเอาตังค์ เพราะว่า เราบอกว่าเราเก็บผลไม้ในป่าน่ะ เราก็รวยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องมาขายของพวกนี้ เอาตังค์หรอก ปกติเป็นคนที่ทำกับข้าวนี่ทำเยอะมากนะคะ แกงหม้อนึงนี่ ตอนแรกว่าจะทำแค่ถ้วยเดียวแต่ไม่ใช่นะคะ ทำแล้วกินเป็นอาทิตย์เลย เพราะว่า กินอยู่คนเดียว พอเรามีเพื่อนเราก็แบ่งปันเพื่อนไปด้วย มันก็ทำให้ เพื่อนได้กินเราก็ได้กินด้วยเนาะ แล้วเห็ดป่งเห็ดป่าที่เนี่ยมันเป็นเห็ดที่แบบว่ามัน ปลอดสารพิษทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ป่า เพราะว่าป่าเขาอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ เป็นป่ามี ของป่าขึ้นเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นโรงเรียนนะคะ ตรงนู้นตรงฝั่งนู้นเป็นโรงเรียนที่ เกี่ยวกับสายอาชีพที่ค่อยเรียนอยู่ สวัสดีคุณยายดอก หยุดไหมนี่ ไม่เจอหน้าคุณยายดอกนานเลย เป็นไงคะธุระ เรียบร้อยหรือยัง ธุระคุณยายดอกเรียบร้อยหรือยังเจนาสวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ FC แบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งจริงๆนะคะ เดินกลับบ้านชมหิมะไปด้วย พอถึงบ้านแล้วก็ไปไลฟ์สดบ้านพี่ต้นไม้นะคะ ไปอีกช่องหนึ่งเนาะ <laughs> โอ้ย เดินไปเดินมามันก็ทั้งร้อนทั้งหนาวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเลิกงานนะขี้มูกไหลเป็นแบบน้ำใสๆนะ พอออกมาเจออากาศเย็นขี้มูกมันแข็งนะคะ <laughs> มันหยุดไหลแล้ว เหนื่อย จอบจอบจ้า ยังวันจันทร์ไปเมืองไทยจ้า โอเคยายดอกนะ พักผ่อนนะคะ พักผ่อนให้เพียงพออย่าดื่มเยอะ จะได้มีแรงนั่งเครื่องแบบไกลๆเนาะ จะได้มีแรงไป เฮฮาที่เมืองไทยเอา ทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ คิดถึงกันก็ค่อยว่ากันทีหลังเนาะยายดอกเนาะ ค่อยก็ทำงานพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์3วัน ก็ถ้าเกิดว่าไม่ไปไหนก็อยู่หน้า YouTube นี่แหละ ไม่ไปไหนหรอก เมื่อวานเลิกงานแล้วก็เดินไกลไปนิดนึงก็คือเดินไปตลาด พอเดินไปตลาดนะ มันทางมันไกล กลับมาถึงบ้านก็เป็นหวัดเลย วันนี้ก็เป็นหวัดแต่ว่า จริงๆที่เนี่ยเป็นหวัดหรือว่าเป็นไข้อะเราไม่ไปทำงานก็ได้เงิน แต่ว่ามันจะได้เงินน้อยเราก็ ตอนไปเมื่อเช้ามันไม่ได้เป็นอะไรเนาะมันก็ไม่มีขี้มูกไหลแต่ว่าทีเนี้ย พอไปเจอ ที่ทำงานอ่ะ คือในที่ทำงานมันรู้สึกว่ามันจะร้อนนิดนึงเขาก็เลยเปิดหน้าต่าง ให้อากาศมันถ่ายเทแล้วพอทีนี้มันเปิดหลายๆหน้าต่างมันก็ความเย็นมันก็เข้ามาใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นว่า เอ้า ขี้มูกไหลเฉยเลย อันนี้หน้าบ้านค่อยเนี่ยก็ยังหนาแน่นด้วยหิมะนะทุกคนนะ มันก็ไม่ได้หายไปง่ายๆนะเนี่ย เป็นเดือน2เดือนนู่นนะ ถึงจะหิมะถึงจะหายหมด เพราะว่าอากาศมันจะสลับกันอาทิตย์นี้อุ่นหิมะละลาย อีกอาทิตย์หนึ่ง ติดลบ หิมะเป็นน้ำแข็ง หิมะที่ละลายกลายเป็นน้ำแข็ง ลานหน้าโรงเรียนก็เริ่มไอ้นี่ละ เขาเริ่มโกยหิมะออกให้เด็กๆ เอารถจักรยานมาจอดแล้วเนาะ โอ้ย ตอนเดินไปทำงานใช้เวลา ช่วงนี้กินเวลาการเดินทางไปที่ทำงาน 25 นาทีนะ ขากลับนี่ครึ่งชั่วโมงเลยนะทุกคน เพราะว่าอะไร มันค่อนข้างจะลื่นอ่ะ มันเดินเร็วๆไม่ได้ แต่ถ้าเป็นหิมะที่มันตกแล้วมันไม่ได้เป็นน้ำแข็งแบบเนี้ย มันเดินง่ายกว่านะคะ มันจะไม่ลื่นนะ แต่ถ้าเป็นน้ำแข็งแบบนี้ลื่น อุ้ย โอ้ my god ซอยบ้านค่อยไม่มีน้ำแข็งแล้ว ค่อยดีใจจังเลย น้ำแข็งละลายหมดแล้ว ถนนบ้านค่อย เออ ดีจัง เนาะ ขอบคุณทั้ง 9 ล้านดวงใจเด้อ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นหมู่คุณยายฉิม ฮอดบ้านแล้วจ้า กะสิลงไลฟ์แล้วล่ะบัดนี้ ฮอดบ้านแล้ว ไลฟ์โดนไลฟ์ยาวดอก <laughs> เดินไปทำงานกับเดินกลับบ้านนะคะ เดินไปก็ให้ทุกคนเดินไปส่ง เดินกลับก็ให้ทุกคนเดินมาส่ง ไม่มีจดหมายมานะคะ อันนี้หน้าบ้านค่อยนะคะ ดูว่าค่อยบอกว่ามันเป็นลานสเก็ต เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งมันละลายลงมาจากหลังคา ละลายมาจากในสวน เจอหมาน้อยค่อยด้วย หมาน้อยหมักน้ำแข็ง สวัสดีนะคะ พี่บ่าวจ้าย จะให้ดูว่าน้ำแข็งหลังคามันละลายแล้วมันน่ากลัวจังตรงไหนนะคะ ถ้าจะลื่นมาลื่นหน้าบ้านนี่กูก็ฮาละเว้ย เนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นอะที่มันเป็นใสๆนั่นก็คือเป็นน้ำแข็งที่แบบมันละลายลงมาจากหลังคานะคะ อันนั้นแข็งมากเลยนะ แหลมคมด้วยนะ ถ้าหล่นลงมาโดนหัวนี่ แบบว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเนอะ อันนี้คือเวลาเราเดินไปบ้านใครหรือว่าเดินไปไหนเนี่ยต้องระวังตรงหลังคานิดนึง เพราะว่าหิมะพวกเนี้ยมัน น้ำแข็งพวกเนี้ยมันจะหล่นลงมาโดนหัวเราได้ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนนะ ถ้าไม่เซียนจริงเดินไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะเนี่ย ถ้าไม่เซียนจริงเดินไม่ได้นะ หน้าบ้านค่อยเนี่ย ค่อยจะต้องค่อยๆนะคะ จะต้องค่อยๆ โอเค ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจทั้ง 9 ล้านดวงใจ แล้วก็ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ทั้งพี่บ่าวใจ คุณยายดอกนะคะ พี่มิตร แล้วก็พี่เจนานะคะ ป้าควรด้วยนะคะ แล้วก็พี่สายไทยเนาะ พักผ่อนกันเลยนะคะ ขอบคุณมากมาย แล้วก็เพื่อนต่างประเทศนะคะ แอมมาส ยาย่านะคะ Thank you very much, my friend. See you next time. See you next time นะคะ ลงไลฟ์แล้วค่ะ Moikka. อึ๊บ